ช่วงวาไรตี้ในวันนี้ก็จะพาทุกคนมาเตรียมความพร้อมก่อนเดินทางไปงานบ้านและสวนแฟร์ Midyear สองพันยี่สิบสี่ กันครับ ซึ่งในปีนี้เนี่ยเขามาในธีม Crazy Little Thing Called Home จับความคลั่งไคล้มาใส่บ้านครับ วันนี้เราจะได้พบกับตัวอย่างของ สอง มุมที่เจ้าของบ้านเขาคลั่งไคล้มากเลยนะครับ ซึ่ง สอง มุมนี้เนี่ยก็จะอยู่ใน Home Village ซึ่งเป็นโซนไฮไลท์ในงานด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเจ้าของบ้านเขาคลั่งไคล้มุมนี้ขนาดไหนครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของ Live with Plant Nursery นะครับ อยู่กับพี่โฮมครับ สวัสดีครับพี่โฮม
ครับ สวัสดีครับ
ต้นไม้แปลกๆที่เราไม่ค่อยได้เห็นกัน
ครับ
มีทั้งขายแล้วก็หลายๆ คนมาแลกเปลี่ยนกัน เริ่มต้นของความหลงใหลต้นไม้นี่คือมันเริ่มมาจากอะไรอะครับพี่
อ๋อ ก็คือเกิดมานะครับ ก็พ่อแม่ก็เล่นต้นไม้มาตั้งแต่เด็กนะครับ เหมือนแม่เนี่ยก็จะเล่นแคทลียาเล่นกล้วยไม้
อื ม
เล่นรองเท้านารีพวกนี้นะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ เรียนมอเกษตร ก็มาเปิดบูธขายงานเกษตรแฟร์ ก็ทำให้รู้ว่าต้นไม้เนี่ยสร้างรายได้มหาศาลสำหรับเด็กมหาลัยก็เลยติดใจตั้งแต่เรียนปีสองนะครับ
โอ
ก็ขายมาเรื่อยๆ
้
จนยึดเป็นอาชีพนะครับ
ครับ กี่ปีมาแล้วครับ
เออ น่าจะ สามสิบ ปีมากกว่า
โอ
สามสิบ ปีสามสิบสอง
้
ปีนะครับ
ครับ ทุกคนผมกำลังตะลึงอยู่แล้วผมไม่รู้จะพูดว่าไงคือมันสวยมากตรงเนี้ย Exotic Plant หรือต้นไม้แปลกๆที่เราไม่ค่อยได้เห็นแล้ว แล้วก็เต็มไปด้วยไม้ด่างที่เราเคยได้ยินชื่อมา มีทุกอย่างมีทั้งหมดอยู่ตรงนี้แล้ว โอ้พี่จอมครับ ห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่ต้นไม้เนี่ยชิดบ้านมากๆเลยนะพี่
ใช่ครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นห้องที่ผมตั้งใจที่จะเป็นแบบเป็นโซน โชว์
ครับ
คอลเลกชันต้นไม้คอนเซปต์ของเราก็คือ Live with Plant ก็คือ
อืม
เราอยู่กับธรรมชาติก็คือตื่นมาหรือว่านั่งมุมไหนของบ้านอย่างเงี้ยครับก็จะต้องเห็นเป็นต้นไม้เห็นเป็นสีเขียวเนี่ย
ครับ อืม ครับ
นี่คือคอนเซปต์
ซึ่งมองทั้งซ้ายแล้วก็มองทั้งขวานะครับคุณผู้ชมเราจะเห็นต้นไม้ที่มันอยู่ใกล้บ้านเรามากๆ
ครับ ใช่ครับ
นี่ด่างแทบจะทุกต้นเลยนะเนี่ย
ใช่ทุกต้นด่างหมด อันเนี้ยสมุย อันเนี้ยคนใต้เขากินกับข้าวยำดมดู
สมุย
จะเป็นกลิ่นที่คุ้นเคย
เออเออเหมือนกลิ่นเครื่องเทศเนาะ อันนี้ต้นอะไรครับ
หวายแดงชุมพร เป็นลูกผสมของจังหวัดชุมพรเป็นเรนันเทืรา
อ ม
ต้นนี้นะครับก็จะเป็นพระเอกของที่บ้านนะครับก็เป็น
อ่า ครับ
Alcantarea imperialis นะครับมาจากประเทศบราซิล ซึ่งคาดว่าในประเทศบราซิลยังมีจำนวนไม่มากเท่าประเทศไทยนะครับ
โอ้จริงเหรอ นี่คือความคลั่งไคล้ที่เราได้เห็นทั้งหมดในวันนี้นะครับที่บ้านของพี่โฮม แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งที่จะไปเจอกันที่งานบ้านและสวนแฟร์ Midyear ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เจอกับผมนะครับ Live with Plant Nursery นะครับ ปูนศิลป์การ์เด้น Exotic Fern Lover นะครับเป็น
อืม
Best of the Best Nursery ของโลกเลยนะครับ ที่บ้านและสวน
ว้าว
Midyear นะครับ แล้วเจอกันครับ
เจอกันครับ สวัสดีครับพี่ไผ่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โห
สวัสดีครับ
ผมเข้ามาตอนนี้นี่คือกลิ่นขนมปังมันอบอวลมากๆเลยครับพี่ไผ่
อ๋อครับ
ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กับพี่ไผ่นะครับ เจ้าของร้าน Sunny Bear Coffee Roaster นะครับ พี่ไผ่ครับ บรรยากาศตรงนี้ที่ผมบอกว่าเป็นหน้าบ้าน แต่ว่าตอนนี้มันถูกเปลี่ยนเป็นห้องทำขนมไปแล้วเหรอครับ
อ๋อก็ใช่ฮะคือจริงๆก่อนหน้านี้มันเป็นห้องอเนกประสงค์เป็นห้องทำงานช่างทำอะไรแต่พอเรามาทำขนมปังก็เลยเปลี่ยนมันเป็นห้องทำขนมปังเพราะมันมีห้องอยู่แล้วแล้วมันก็ขนาดมันก็พอพอพอที่จะทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อา ครับ
ครับ
บรรยากาศมันดูอบอุ่นมาก ด้วยกลิ่นของขนมปัง แล้วก็ด้วยบรรยากาศความ cozy ของสีที่แต่งณตอนเนี้ย
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เรามาวันนี้ก็คือว่าพี่ไผ่เองเป็นคนที่คลั่งไคล้ในเรื่องของการทำขนมปัง โดยเฉพาะขนมปังโฮมเมด
ครับ
ทำเองแทบจะทุกขั้นตอนเลย
ครับ
ผมรู้มาว่าเลี้ยงยีสต์ก็เลี้ยงเอง
ครับ
ผสมแป้งทุกอย่าง ตั้งแต่ขั้นเริ่มต้นไปจนถึงปลายทางเลย
ครับ
จุดเริ่มต้นของความคลั่งไคล้ขนมปังแบบโฮมเมดมันเกิดขึ้นจากอะไรครับพี่
จริงๆไม่มีอะไรมากเลยคือแค่เราแค่อยากกินอยากกินในสิ่งที่เราอยากจะกินแล้วบางทีมัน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 หาไม่ได้ในสิ่งที่เรา
อืม อืม
อยากจะกินจริงๆแล้วก็เริ่มเริ่มลองทำเองดู
ครับ อ้อ
ว่าจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยแบบลองซื้อหนังสือมาดูลองเปิดอินเทอร์เน็ตดูก็ลองทำดูแล้วมันก็โอเคมันก็ออกมาได้ได้ดีก็เลยค่อยๆทำมาต่อไปต่อไป
อืม และตอนนี้ขนมปังของเราก็ฟูได้ที่แล้วใช่ไหมครับ นี่คือน้องยีสต์เขาทำงานแล้ว
ใช่ครับ
เรียบร้อย โอ้ หอมมาก แล้วก็สวยมาก นี่คือสิ่งที่เรารอคอยกันมานะครับ เบเกอร์อบ ยี่สิบ นาทีเสร็จเรียบร้อย พี่ไผ่ครับ เชิญชวนทุกคนหน่อยครับ
คนที่ชอบทานขนมปัง homemade มาพบกับเรา Sunny Bear Coffee Roaster ซึ่งจะมีขนมปังหลากหลายไปในงานบ้านและสวนแฟร์ครับ โซน Home Village ครับ ขอเชิญชวนครับ
สองที่ที่เราพามาในวันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่มุมตัวอย่างของคนที่คลั่งไคล้ในสิ่งที่ตัวเองรักนะครับ ซึ่งเราจะได้พบกับมุมคนคลั่งไคล้อื่น ๆ อีกมากมายเลย เช่นคนที่รักงานศิลปะ คนที่รักเกม อาร์ตทอย หรือว่าคนที่ชอบสะสมเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านนะครับ พร้อมกับไอเดียในการแปลงโฉมบ้าน ให้ตอบรับกับทุกแรงบันดาลใจของเราครับ พบกันได้ที่โซน Home Village ซึ่งเป็นโซนไฮไลท์ของงานบ้านและสวนแฟร์ Midyear สองพันยี่สิบสี่ ครับ